พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคย
สำหรับกิจกรรมวันนี้เทศบาลเมืองวังสะพุง ได้น้อมนำแนวพระราโชบายของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนำกำลังพลจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกันพัฒนาทำความสะอาด ศูนย์ CI เทศบาลเมืองวังสะพุง และร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงหมหา วชิราลงกรณมหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริบูรณอดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร
เพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
เราทำความดีด้วยหัวใจ
ไปทั่วแด
เฮ้
น
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา